เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาเข้าสู่ case study กันเลยจ้า ผีฟ้าปาร์ตี้ ลูกเป็นผู้นำบุญอยู่ที่อำเภอเซกา จังหวัดหนองคาย ลูกเป็นนักเรียนฝันในฝันวิทยาตั้งแต่ใช้อินเทอร์เน็ต ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นจานดาวธรรม บ้านของลูกเป็นสถานที่แห่งแรกในการปฏิบัติธรรมของอำเภอเซกาเจ้าค่ะ ลูกมีเรื่องที่จะขอความเมตตาจากพระเดชคุณหลวงพ่อช่วยฝัน เรื่องราวของลูกด้วยค่ะ ลูกเกิดในครอบครัวเกษตรกร พ่อแม่มีอาชีพเป็นชาวนา ช่วงที่ลูกยังเล็กอยู่ ลูก ประสบอุบัติเหตุที่หนักมากถึง3 ครั้งคือ ตอนอายุ ยังไม่ครบ1 ปี ก็ถูกพี่สาวคนติดกันที่มีอายุเกือบ3 ขวบ โอ้ เกือบ3 ขวบก็เกือบขวบ พี่สาวใช้มีดอิโต้ ฟันเข้าที่หน้า พ่อบอกว่าจมูกขาดเลยทีเดียว เป็นแผล ใหญ่มาก พอลูกอายุได้4 ปี ก็ล้มใส่จอบ อยู่ว่างๆเป็นจอบที่ใหม่และคมมาก ทำให้ทรวงอกด้านขวาเป็นแผลลึกมาก จนสามารถ มองเห็นปอด นี่ครั้งที่2ครั้งที่3อายุ6 ขวบ เมื่อกี้1 4นี่6ก็ถูกพี่สาวคนที่เคยมีดฟันหน้าน่ะคนเดิมเอาเสียมสับเท้าด้านขวา เป็นแผลใหญ่และลึกมาก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทุกครั้งไม่เคยไปโรงพยาบาล เพราะว่าเรื่องเล็กสำหรับพ่อ พ่อใช้มนต์คาถาเป่า เพราะพ่อเป็นหมอยาและหมอมนต์ จึงเป็นเรื่องเล็กสำหรับพ่อ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นลูกพอจำเหตุการณ์ได้ แต่จำความเจ็บปวดไม่ได้ ดีแล้วที่จำไม่ได้นะ หวาดเสียวไหม ตั้งแต่ลูกเข้าเรียนชั้นป.1 ก็มีความรู้สึกว่า อาชีพชาวนาของพ่อแม่นั้น ไม่ใช่อาชีพของลูก โตขึ้น เราจะต้องมีอาชีพเป็น ครู เป็นครูให้ได้ เพราะอยากเป็นแสงสว่างให้กับทุกๆคนในโลก ครูอาชีพพระโพธิสัตว์ สืบสาย บุญมาจากพระบรมครูทีเดียวแหละ ผู้ขจัดความมืดบอดในดวงใจ ของมวลมนุษยชาติ และลูกก็ได้เป็นครูสมใจคิด ลูกเริ่มทำงานรับราชการครูเมื่อปี 23 พอปลายปี 23 ก็พบรักกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การเงินอยู่โรงพยาบาล ในอำเภอเดียวกัน ตอนรักกันใหม่ๆเนี่ยเขาตามใจลูกทุกอย่าง พูดก็เพราะ นิสัยก็ดี ตั้งใจทำงาน ไม่เที่ยวกลางคืน ไม่ดื่มสุรา ลูกเห็นว่าเขาเป็นคนดีคบกันอยู่6 เดือนก็ตัดสินใจ แต่งงานกับเขา ตอนนั้นลูกและสามีอายุ22 ปีเท่ากัน ปลายปี 25เราก็มีลูกด้วยกัน1 คน พอปี 26เขาก็เริ่มดื่มเหล้า แต่ก็ยังไม่มากนัก พอมีลูกคนที่2ปี 27เขาก็เริ่มดื่มหนัก บางวันก็ไม่ยอมกลับบ้านหายไป 2-3 วัน ที่ทำงานก็เริ่มมีปัญหา มีหนี้สินรุงรัง นิสัยเขาเปลี่ยนไปเพราะน้ำเมา บางวันเวลาเขาเมามาลูกก็ทำเฉยๆไม่ยอมพูดด้วย เขาก็อยากให้พูดลูกพูดด้วยโดย เขาเอามีดปลายแหลมมาขู่ แล้วก็พูดว่า คนพูดด้วยไม่มีหูเรื่องไง แล้วก็เอามีดสับลงไปที่โต๊ะ ให้ลูกกลัว บางครั้งก็ชกต่อย จนหน้าพังไปเลย ประตู หน้าต่างจนพังไปเลย ชกต่อยประตู หน้าต่าง จนพังไปเลย พอหายเมามาก็กลับไป ซ่อมแซมส่วนที่ตัวเองทำลาย มีครั้งหนึ่งพอเลิกงานเขาก็จะเตรียมตัวไปเที่ยวแล้วล่ะ ลูกก็ห้าม แล้วก็ไปยืนขวางตรงบันไดบ้าน เขาก็ เตะลูกกลิ้งตกบันไดลงไปเลย ลูกจึง ค่อยๆคลานขึ้นมาบนบ้าน อย่างงงๆเพราะนึกไม่ถึงว่า อมิตภะ สามีจะกล้าทำได้อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย จึงไม่ทันระวังตัว เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ลูกก็คิดหนักคิดถึงอนาคตของบุตรสาวทั้งสองคนว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร ในสุดลูกจึงตัดสินใจ เลิกกับสามีอย่างเด็ดขาดเมื่อปี 29 แล้วขอเลี้ยงดูบุตรสาวทั้งสองคนด้วยตัวเองโดยไม่ขอค่าเลี้ยงดูจากสามีเลย เพราะกลัวเขาจะขอแบ่งบุตรไปเลี้ยงไม่อยากให้บุตรทั้งสองคนแยกจากกัน แล้วก็เชื่อว่าคนที่ยังดื่มสุราอยู่คงเลี้ยงลูกไม่ได้ดี เขายอมยกบุตรสาวทั้งสองคนให้กับลูก หลังจากเลิกจากสามีแล้วลูกก็ได้มีโอกาสเข้าวัดพระธรรมกาย แล้วก็พาบุตรสาวทั้งสองเข้าวัดด้วย ส่วนสามี เมื่อเลิกกับลูกแล้วเขาก็ยิ่งดื่มหนัก ในที่สุดก็ถูกออกจากงาน เขาต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานและครอบครัวตั้งแต่แยกทางกันเขาไม่เคยติดต่อและช่วยเหลืออะไรลูกเลย เหมือนตายจากกันไปเลยเนี่ย ทุกอย่างพังหมดเพราะเมานี่แหละ พ่อของลูกเกิดในสังคมเกษตรกร ที่มีฐานะพอสมควร พ่อเกิดไปได้1 ปี ย่าก็คลอดลูกอีก1 คน แล้วปู่กับย่าก็ หย่ากัน ย่าเลยยกลูกคนเล็กให้คนอื่นเอาไปเลี้ยง ส่วนพ่อก็อยู่กับปู่ ตอนพ่ออายุ 5-6 ขวบ เริ่มทำงานหนัก เพราะบ้านของทวด ไม่ค่อยมีแรงงานเจอกันตั้งแต่6 ขวบ ฝึกให้แข็งแรงนะ จึงไม่ให้พ่อเรียนหนังสือ ไม่เรียนเลยต้องอยู่บ้านและ ออกไปเลี้ยงวัว บัฟฟาโล คาราบาวที่ทุ่งนาเป็นประจำ มีปศุสัตว์วัวควายต้องเลี้ยงประมาณ 20-30 ตัว มันเป็นงานหนักมากสำหรับเด็กอายุ 5-6 ขวบ 5-6 ขวบนี่ทำไปเล่นไปเด้อโอ้เป็นเจ้าของปศุสัตว์ พอพ่ออายุ10 ปี ก็เลยขออนุญาตทวด ไป บวชเณร ขี่คาราบาวเข้าวัด บวชเณรอยู่7 ปี นี่เห็นไหมจ๊ะ จนอายุได้17 ปีก็ลาสิกขา พออายุได้19 ปีก็มาแต่งงานกับแม่ของลูก พ่อแม่มีฐานะยากจนมากเพราะไม่มีมรดกเลย ต้องมาทำงานสร้างฐานะ โดยกำลังตัวเองบางครั้งไม่มีข้าวกิน ต้องเอากล้วยอ้อยไปแลกข้าว จากครอบครัวอื่น หรือไปขอข้าวก้นบาตรพระมากิน พ่อจึงขยันทำงานเพื่อสร้างฐานะ และพ่อ ก็มีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆจนสามารถส่งลูกเรียนหนังสือได้ทุกคน พ่อกับแม่มีบุตรด้วยกัน เพราะเราไม่มีข้าวจะกิน เราจึงมีบุตรด้วยกัน12คน เสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก2คน อีกคนเสียชีวิตมาแต่งงานแล้ว และมีลูกแล้ว เพราะถูกรถชน ปัจจุบันยังเหลือ9คนเท่านั้น เตะฟุตบอลได้ ปี37ลูกชายพ่อมาหล่อทองคำหลวงปู่วัดปากน้ำ พาท่านมาถวายทองคำ พ่อศรัทธามากถึงถอดแหวนถวายเพื่อร่วมหล่อรูปหลวงปู่ และท่านก็ได้มาร่วมงานต่อเสาเข็มมหาวิหารหลวงปู่ แต่หลังจากที่วัดมีเรื่อง พ่อและแม่ก็ไม่เข้าใจวัด เลยยังไม่ยอมมาวัดอีก ปี39พ่อป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนิ้ว พ่ออยู่ในห้องผ่าตัดนานกว่า8ชั่วโมงก็ยังไม่ฟื้น หมอก็เลยให้ย่าทำใจว่าพ่ออาจจะเสียชีวิตก็ได้ พี่สาวก็เลยโทรบอกให้ลูกรีบเดินทางไปโรงพยาบาล เพื่อดูพ่อเป็นครั้งสุดท้าย พอลูกได้ข่าวก็เลยเข้าห้องพระนั่งสมาธิ นึกถึงบุญที่สร้างองค์พระสลักชื่อพ่อขอให้มาช่วยต่อชีวิตพ่อ วันต่อมาพี่สาวโทรมาว่าพ่อฟื้นแล้ว แต่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ทำลายเครื่องมือหากินแพทย์เสียหาย เขาก็เลยมัดพ่อติดกับเตียงคนป่วย มัดขาและตัวไว้แน่นมากแต่มือมัดไม่ค่อยแน่น พอขยับตัวได้พ่อก็บอกว่า โจรมาจับกูมัดไว้ กูจะจัดการกับมัน พวกลูกๆเห็นแล้วก็กลัวเพราะพ่อตาขวางและดุร้ายมาก ส่วนลูกต้องข่มความกลัวเดินเข้าไปใกล้พ่อ แล้วก็เอารูปองค์พระให้พ่อดูอันนี้ถูกหลักวิชา และพูดว่าหนูทำบุญสร้างพระให้พ่อให้พ่อนึกถึงองค์พระนี้ไว้ พ่อมองดูองค์พระแล้วสายตาพ่อก็อ่อนลง และพยายามยกมือที่ถูกมัดขึ้นเหนือหัว ปากก็สาธุ ลูกก็เลยพูดว่าให้พ่อมันนึกถึงบุญ แล้วพ่อจะหายเร็วขึ้น พ่อพยักหน้า แล้วก็นิ่ง มองดูรูปองค์พระไม่ดิ้นรนเหมือนเดิม มีอาการสงบขึ้น ไม่นานวันอาการของพ่อก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนครบ1 เดือนพ่อก็กลับบ้านได้ อยู่ต่อมาอีก4 ปี พ่อก็เริ่มล้มป่วยครั้ง เป็นโรคเกี่ยวกับไต มีแต่ทรงกับทรุดไม่ดีขึ้นเลย หมอก็บอกให้ลูกๆทำใจเพราะพ่อแก่แล้ว ตอนที่ท่านป่วยหนักท่านพูดว่า ชีวิตของท่านลำบากมามากตอนเล็กๆก็กำพร้า ทำงานหนักเหมือนคนรับใช้ ตอนไปเป็นทหารก็ลำบาก เพราะเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่2ต้องฝึกหนักและทำงานหนัก แต่หนักทั้งหมดนั้นไม่ทุกข์มากเหมือนตอนป่วยอยู่บนเตียง ที่ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้เห็นไหมจ๊ะเนี่ย เศรษฐีถ้าป่วยแล้วก็อย่างนั้นแหละ ลูกสงสารพ่อจนน้ำตาซึม แล้วก็นึกถึงคำสอนของพระเดชคุณหลวงพ่อที่ว่าคนเราเวลาป่วยหนักช่วยตัวเองไม่ได้ ไม่สามารถลุกไปไหนได้ก็ต้องนอนอยู่บนเตียง เหมือนถูกบุรุษ10 คนจับตรึงไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหนได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรายังมีกำลังอยู่ก็ให้รีบสั่งสมบุญเอาไว้ให้มากๆก่อนที่จะไม่มีแรง ในสุดพ่อของลูกก็เสียชีวิตเมื่อ 26 กันยายน 2544 รวมอายุได้ 77 ปี แม่เกิดในครอบครัวเกษตรกรที่ยากจนมากเกิดไปได้ประมาณ1 ปี คุณตาก็เสียชีวิตคือพ่อของแม่เสียชีวิต แม่มีน้องสาว1 คนมีพี่ชายต่างบิดา1 คน พอแม่อายุ9 ปีก็ไม่สบาย เป็นแผลเน่าเปื่อยทั้งตัว ชาวบ้านเรียกว่าโรค ขี้โม ขี้โมนะไม่ใช่ขี้โม ขี้โม น่าเกลียดมาก กินยาทายาอะไรก็ไม่หายเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณ1 ปี พี่ชายต่างบิดาของแม่ก็ไปทำงานในเมือง ได้เงินเดือนเดือนละ5 บาท อ๋ออายุไม่มากเพราะแม่9 ขวบนี่ พอดี กับค่ายา จะเอามารักษาแม่คือ เม็ดละ5 บาท พอแม่เริ่มโตเป็นสาวอายุ14 ปี ก็ถูก อะไรสิง ผีแถวไหน
ผีฟ้า
ผีฟ้าเข้าสิง เวลาโดนผีฟ้าเข้าสิงจะไม่รู้สึกตัว หมดสติไปเลย ต้องไปหาหมอ ให้หมอเอาออก หมอสิจ๊ะ หมออะไรหมอผีธรรมดาเอาไม่ออก หมอผีฟ้าจะถึงจะเอาออก คือถ้ามีผีฟ้าเข้าสิงต้องใช้หมอผีฟ้า โดยหมอผีจะมีกลอนลำเชิญผีฟ้าออกมีข้อความตอนหนึ่งว่า ให้ลุกกินปลาหากินข้าวให้หายให้เซาเดอร์ ไม่รู้แปลว่าอะไร ให้หายนะ แล้วก็ร้องอย่างนี้ต่อ พอผีฟ้าได้ฟังผีก็จะออกจากแม่เลย แม่ถูกผีฟ้ารบกวนเข้าสิงอยู่จนถึงอายุ30 ปีจึงหาย ปีหนึ่งจะสิง 2-3 ครั้ง แม่ว่าจะหายได้เพราะแม่เลิกนับถือผี หันมานับถือพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจึงหายขาดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แม่ก็เลยชอบทำบุญใส่บาตรสวดมนต์นั่งสมาธิไปจนถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันอายุได้78 ปี คำถาม จำเรื่องราวได้ไหมจ๊ะ
จำได้
คุณพ่อมีวิบากกรรมอะไรจึงเกิดมายากจน ไม่ได้เรียนหนังสือและเป็นกำพร้าเพราะคุณย่าทิ้งไป ตอนพ่อป่วยหนักต้องเข้าผ่าตัดนิ่ว และลูกได้เอาภาพองค์พระให้พ่อดู พ่อมีอาการสงบลง ต่อมาก็หาย บุญอะไรพ่อจึงรอดชีวิตได้ในคราวนั้น ใช่บุญสร้างพระหรือไม่ ป่วยครั้งล่าสุด พ่อผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เพราะวิบากกรรมอะไร ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่ลูกที่ไปให้ หรือไม่ และท่านรู้หรือยังว่าวัดพระธรรมกายที่ลูกมาทำบุญนี้ เป็นแหล่งเนื้อนาบุญใหญ่ ท่านมีข้อความฝากมาถึงลูกๆหรือไม่ คุณแม่มีวิบากกรรมอะไรจึงเกิดมายากจนและก็เป็นกำพร้า เพราะคุณตาตายตั้งแต่คุณแม่ยังเด็ก แม่มีบุพกรรมใดตอนเป็นเด็กจึงเป็นแผลเปื่อยเน่า ที่ชาวบ้านเรียกว่าโรคคีโม หายได้โดยบุญอะไรคะ แม่โดนผีฟ้าสิงจริงหรือไม่ ผีฟ้าคือผีอะไรคะ น้องสาวที่ถูกรถชนตายเพราะวิบากกรรมอะไร ตายแล้วไปอยู่ไหน ได้รับบุญที่ญาติอุทิศไปให้ หรือไม่ น้องสาวลูกคนที่เป็นพยาบาลทำบุญอะไรมา จึงมีฐานะดีกว่าลูกทุกๆคนและประสบผลสำเร็จในการทำงาน ถามดีทีเดียว ที่จริงเนี่ย มีพี่น้องทั้งหลายคนเนี่ยแต่ดีอยู่คนเดียว วิบากกรรมอะไรที่ลูกต้องเกิดมาในตระกูลชาวนาที่ยากจน ลูกมีวิบากกรรมอะไรจึงถูกพี่สาวใช้มีดอิโต้ฟันที่หน้า ถูกเอาเสียมสับที่เท้าและล้มใส่จอบ แต่ละครั้งก็สาหัสมากแต่ก็ไม่ตาย เพราะบุญอะไรช่วยไว้เจ้าคะ ลูกกับพี่สาวเคยมีกรรมร่วมกันมาหรือเปล่าคะ ตอนเล็กๆลูกจะมีผื่นเล็กๆเต็มตัวแต่ไม่คัน เพราะวิบากกรรมอะไร ปัจจุบันนี้หายเกือบหมดแล้วเพราะบุญอะไรคะ ลูกมีวิบากกรรมอะไรจึงมีสามีขี้เหล้าและต้องเลี้ยงดูบุตรตามลำพังคนเดียว ชาติต่อไปจะเจออย่างนี้อีกหรือไม่ ทำอย่างไรจึงจะหลีกเลี่ยงกรรมนี้ได้เจ้าคะ บุตรสาวลูกสองคนเป็นลูกกำพร้าพ่อ เพราะวิบากกรรมอะไร และทั้งสองคนเคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาอย่างไร จึงได้มาเจอหมู่คณะตั้งแต่เล็กๆการทำบุญทุกบุญของลูกที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ ลูกพอจะมีวิมานบนชั้นดุสิตหรือยัง ถ้ายังลูกควรจะทำอย่างไรบ้างเจ้าคะ เพื่อนกัลยาณมิตรสองคนของลูกเคยทำบุญอะไรร่วมกันมา จึงมาทำบุญด้วยกันตลอด เพื่อนคนที่สองก็มีบุพกรรมอะไรจึงไม่แข็งแรง จะแก้ไขได้อย่างไร เราทั้งสามเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ จำเนื้อหาได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
จำคำถามได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า
ี
คุณพ่อเกิดมายากจนและไม่ได้เรียนหนังสือ อีกทั้งกำพร้าเนื่องจากคุณย่าทิ้งไปเพราะ ในอดีตพ่อเป็นคนเคยรวย เป็นเศรษฐี มีข้าทาสบริวารในเรือน แต่มีความตระหนี่มาก เห็นไหมจ๊ะว่า ตระหนี่เนี่ยจากเศรษฐีก็มาเป็นยาจกได้ ไม่ได้สนับสนุนให้ลูกน้องข้าทาสบริวารได้เรียนหนังสือเลย และเมื่อมีลูกทาสในเรือนเบี้ยก็ยกให้คนอื่นหรือขายออกไป โดยไม่คำนึงถึงพ่อแม่ ของเด็ก และเด็กเลย อีกทั้งใช้แรงงานหนักมาก วิบากกรรมดังกล่าวนะตามมาส่งผลจ้า พ่อป่วยหนักต้องผ่าตัดนิ้ว ลูกได้ให้ดูภาพพระจนพ่อสงบและหายได้เพราะ บุญที่เกิดจากการสร้างองค์พระนั่นแหละมาช่วยให้พ่อรอดตาย ทั้งๆที่พ่อก็หมดอายุขัยแล้ว บุญสร้างองค์พระยังต่อไปได้อีก4 ปี ป่วยครั้งล่าสุดพ่อผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเพราะ อดีตพ่อในชาติที่เป็นเศรษฐีนี่แหละ พ่อมักจะลงโทษข้าทาสบริวารให้อดอาหาร วิบากกรรมนี้ตามมาส่งผลจ้า พ่อตายแล้วก็ ไปเป็นภุมมเทวาชั้นดี มีวิมานมีอาหารไม่อดอยากจ้า ได้รับบุญที่ลูกที่ไปให้ ก็ยิ่งทำให้ท่าน มีสภาพที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าวัดที่ลูกมาทำบุญนั่นแหละ เป็นแหล่งเนื้อนาบุญ และฝากบอกมาว่าท่านได้รับบุญที่ลูกที่ไปให้แล้วจ้า มีความสุขสบายดี ฝากขอบคุณมาด้วย แม่เกิดมายากจนและเป็นกำพร้าเนื่องจากคุณตาตายตั้งแต่แม่ยังเด็กเพราะ ชาติในอดีตแม่เป็นคนมีฐานะ เห็นมันเหมือนกันนะจ๊ะ แต่มีความตระหนี่มาก นี่คนเคยรวยทั้งนั้นแหละ และเคยสั่งบริวารให้ฆ่าแม่สัตว์ที่ออกลูกมาทำอาหาร โดยที่ลูกมันยังอ่อนอยู่ วิบากกรรมดังกล่าวนะตามมาส่งผลจ้า ให้แม่เกิดมายากจนเพราะความตระหนี่ และก็เป็นกำพร้า แม่ตอนเป็นเด็กเป็นแผลเน่าเปื่อยที่ชาวบ้านเรียกว่าโรคขี้โม่เพราะ ในอดีตชอบเลี้ยงสุนัขไว้ที่บ้าน และสุนัขก็เป็น ขี้เรื้อน โดยปล่อยไม่สนใจดูแลมันเลย รวมกับวจีกรรม ที่ชอบด่าว่าท่าบริวาร ด้วยถ้อยคำหยาบหยาบคล้ายๆบ่อยเป็นเนืองนิด วิบากกรรมดังกล่าวเราตามมาส่งผลจ้ะ โดยเฉพาะ วจีกรรมเนี่ยเป็นหลัก วจีกรรมจะทำให้ผิวหนังไม่ค่อยสวย ถ้าพูดจาหยาบคายด่าว่าอะไรต่างๆเหล่านั้น แม่หายป่วยได้ด้วยบุญที่เคยถวายจีวรพระมาจ้า ให้เสื้อผ้าหรือจีวรถวายจีวรได้ชื่อว่าให้วันนะ แม่โดนผีฟ้ามาเข้าสิงจริง เพราะในอดีตและปัจจุบันมีความเชื่อและนับถือผีฟ้า ผีฟ้าก็คือ ผีฟ้าไม่ใช่ผีปอบจ้ะ ผีฟ้าก็คือผีประเภทหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปเกิด เพราะมีกรรมหรือถูกหัวหน้าเขตสั่งให้เฝ้าอยู่แถวๆนั้น พวกเคยนับถือผีเซ่นไหว้ผีตายแล้วก็ต้องมาเป็นผีอยู่กับผีจ้ะ น้องสาวถูกรถชนตายเพราะกรรมปาณาติบาต ทั้งอดีตและปัจจุบัน ได้ฆ่าสัตว์ใหญ่เช่นล้มวัวล้มควายเป็นอาหาร บางครั้งก็ขาย ได้ตามมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็วนเวียนเป็นสัมภเวสีอยู่ระยะหนึ่ง จนไม่ได้รับบุญที่ญาติอุทิศไปให้จึงได้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วจ้ะ น้องสาวลูกคนนี้เป็นพยาบาลมีฐานะดีกว่าพี่น้องทุกคน และประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเพราะ มีกำลังทานบารมีในอดีตมามากกว่า และก็ทำบุญสม่ำเสมอกว่าพี่น้องทุกๆคนจ้ะ บุญยังส่งผลให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็มีฐานะดีจ้ะ ลูกได้เกิดมาในครอบครัวชาวนายากจน เพราะในอดีตเป็นคนมีความตระหนี่ และมีทิฏฐิมานะ เกิดมีทิฏฐิมานะจะเกิดในตระกูลชั้นล่าง ตระหนี่จะเกิดใน ครอบครัวยากจน อีกทั้งขาดการสั่งสมปัญญาบารมีไม่ได้คบบัณฑิตนักปราชญ์ไม่ได้สนับสนุน เรื่องการศึกษาจึงไม่ได้เรียนหนังสือจ้ะ ลูกถูกวิสาเอาอิโต้ฟันที่หน้าถูกเอาเสียมสับที่เท้าและล้มใส่จอบ แต่ละครั้งสาหัสมากแต่ไม่ตายเพราะ กำเนิดอดีตลูกกับพี่สาวคนนี้เคยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ตัวลูกเองน่ะไปทะเลาะกับเขา ได้พลาดทำมีด ไปโดนหน้าเขาทั้งที่แกล้งยกขู่เขาไปเท่านั้นแหละ และหลายครั้งเคยแกล้งเอาเสียมและจอบไปฟาดโดนเขา ดังนั้นชาตินี้จึงประสบอุบัติเหตุโดยไม่ได้เจตนาเพราะวิบากกรรมดังกล่าว ในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมร่วมกันนั้นนะมาส่งผลจ้ะ
โอ้โห
ตอนเล็กๆลูกจะมีเม็ดผื่นเล็กๆเต็มตัวแต่ไม่คันเพราะผิวหนังอีกแล้ว
วจีกรรม
จ้ะเพราะวจีกรรมในอดีต เรื่องมีอยู่ว่าในชาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่สาวในปัจจุบัน ลูกในชอบพูดคำหยาบใส่เขาบ่อยๆเป็นประจำ วิบากกรรมดังกล่าวจึงมาส่งผลจ้ะ ปัจจุบันหายเกือบหมดแล้วเพราะ วิบากกรรมเบาบางกับบุญทุกบุญที่ได้ทำในปัจจุบัน มาส่งผลจ้า ลูกมีสามีขี้เหล้าแล้วต้องเลี้ยงบุตรตามลำพังคนเดียวเพราะ กรรมในอดีต ได้ไปคบคนพาลในชาติที่ลูกเป็นผู้ชายนะ เวลาเมาแล้วก็ได้ทำร้ายภรรยาเหมือนกัน สิ่งที่โดนสามีทำในชาตินี้ก็คือภาพในอดีตชาติที่ลูกได้เคยทำมาก่อน วิบากกรรมนี้จึงมาส่งผลจ้ะ ชาตินี้ก็ให้ตั้งใจสั่งสมบุญทุกบุญ แล้วอธิษฐานให้เจอแต่บัณฑิตนักปราชญ์มีศีลธรรมตลอดชีวิตจ้ะ บุตรสาวสองคนเป็นลูกกำพร้าพ่อเพราะวิบากกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตของเขา ตอนที่เป็นผู้ชายในเด็กใจตามมาส่งผลจ้ะ ทั้งสองคนมาสร้างบารมีกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเล็ก แล้วเคยมีสายบุญกับหมู่คณะมา โดยเป็นกองเสบียงแต่ชาติผ่านมา มาเจอหมู่คณะช้า ดังนั้นเวลาทำบุญจึงอธิษฐานขอให้มาเจอหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัยจ้ะ แต่ก็ควรประคับประคองทั้งสองไว้ดีเพราะเธอยังอายุน้อยอยู่ ลูกได้ทำบุญทุกบุญที่ผ่านมาก็ให้สั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกจนตลอดชีวิต แล้วอธิษฐานจิตให้ดีทุกวันตอกย้ำความตั้งใจ ที่จะไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ดังนี้ให้สม่ำเสมอจ้ะ ก็มีสิทธิ์ติดขบวนไปได้จ้า เพื่อนกัลยาณมิตรสองคนของลูกได้ทำบุญร่วมกันมาตลอดมา เพราะเคยเป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกันในอดีตจ้ะ เพื่อนคนที่สองร่างกายไม่แข็งแรงเพราะมีเศษกรรมปาณาติบาต แต่เคยฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเพื่อทำเป็นอาหารติดตัวมาจ้ะ จะแก้ไข ให้มันสั่งสมบุญทุกบุญแล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา อุทิศส่วนกุศลให้สัตว์ที่เราเคยไปเบียดเบียนเข้ามาจ้า ลูกทั้งสามเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทตามอารมณ์เรื่อยๆบางทีก็มีอารมณ์ธรรมบางทีก็ไม่มีอารมณ์ธรรม ไม่สม่ำเสมอ แต่น้ำมันชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันแต่ว่าส่วนใหญ่นะจะเจอกันจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวของ case study สั้นๆสำหรับคืนนี้